ไทยทำ FTA ฉบับแรกกับกลุ่มการค้ายุโรป รัฐบาลไทยนะคะประสบความสำเร็จในการทำข้อตกลงการค้าเสรีค่ะหรือว่า FTA นะคะกับสมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรปและมีการลงนามไปวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่ง FTA ของไทยกับกลุ่มการค้าเสรียุโรปนี้ถือว่าเป็น FTA ฉบับแรกที่ไทยทำกับกลุ่มประเทศยุโรปเลย ซึ่งแน่นอนนะคะว่ากลุ่มยุโรปนี้ประกอบไปด้วยประเทศที่มีศักยภาพสูงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ไอร์แลนด์ หรือว่าลิกเตนสไตน์นะคะ โดยที่ FTA สมัยใหม่นั้นจะมีข้อตกลงที่ครอบคลุมนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานสูงอย่างมากเลยค่ะ สอดคล้องไปกับการพัฒนาที่ให้ความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์แบบยั่งยืน ซึ่งการทำ FTA ฉบับล่าสุดกับกลุ่มการค้ายุโรปนี้นะคะทำให้ไทยนั้นมี FTA ทั้งหมด 16 ฉบับกับ 23 ประเทศหรือว่าเขตเศรษฐกิจค่ะ แน่นอนนะคะว่าการทำ FTA การค้านี้จะทำให้ไทยนั้นค้าขายกับกลุ่มประเทศในยุโรปได้มากขึ้น โดยในช่วงที่ผ่านมานะคะไทยเองมีการค้าขายกับประเทศยุโรปนะคะในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน 2567 นั้น รวมกันกว่า 1.1 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะมีการขยายตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง 25% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วค่ะ โดยสินค้าส่งออกของไทย 5 ประเภทที่จะได้รับประโยชน์สูงที่สุดเลยนะคะ มีดังนี้ค่ะ อันดับที่1นะคะ อัญมณีและก็เครื่องประดับค่ะ อันดับที่ 2 นาฬิกาและส่วนประกอบ อันดับที่ 3 เหล็ก เหล็กกล้าและก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องค่ะ อันดับที่ 4 อาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป อันดับที่ 5 เครื่องใช้สำหรับการเดินทางค่ะ แน่นอนนะคะว่าการจัดทำ FTA นั้นนอกจากจะส่งผลดีต่อการส่งออกแล้ว ยังเป็นการดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันให้กับประเทศไทย คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ